สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ทันข่าวราชภัฏเชียงใหม่ประจำสัปดาห์นี้ครับทันข่าวราชภัฏเชียงใหม่เราออกอากาศทางช่อง CMRUCHANNEL ครับซึ่งเป็นระบบโทรทัศน์เคเบิลทีวีภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่รวมทั้งช่อง VTV ครับช่อง VTV Channel ครับเป็นช่องทีวีที่ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมข่าวสารกิจกรรมต่างๆของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่เป็นประจำทุกสัปดาห์ครับทันข่าวราชภัฏเชียงใหม่ในปีนี้เราก็ยังถือว่าเป็นปีที่ 2 แล้วนะครับขึ้นเข้าสู่ปีที่ 2 ในการนำเสนอข่าวสารกิจกรรมของทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ซึ่งทีมงานก็จะนำเสนอข่าวสารกิจกรรมดีๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมไปตลอดทั้งปีครับในสัปดาห์นี้เราไปเริ่มต้นกันที่ภารกิจท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมากันครับท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นำคณะผู้บริหารเข้าคารวะขอพรท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่รวมทั้งพระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่ในจังหวัดเชียงใหม่เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ครับ ที่ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่รองศาสตราจารย์ดร.ประพันธ์ธรรมชัยพร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์สุกัญญาคำนวณสกุณีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อรพินสิริบุญมารองอธิการบดีและผู้ช่วยอธิการบดีเข้าคารวะขอพรนายวิเชียรพุทธิวินยูผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ที่ห้องทำงานอาคารศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้กล่าวขอบคุณคณะของอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่และยังได้กล่าวชื่นชมการทำงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ในการผลิตบัณฑิตเพื่อพัฒนาท้องถิ่นทางนี้ทางจังหวัดก็พร้อมที่จะสนับสนุนกิจกรรมของมหาวิทยาลัยหากมีการร้องขอมาต่อคณะอธิการบดีครับ หลังจากนั้นอธิการบดีพร้อมคณะได้เข้าคารวะขอพรนายชนะแพ่งพิบูลนายอดิศรกำเนิดสิริและนายเจริญฤทธิ์สงวนสัตย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ที่ห้องทำงานตามลำดับครับ หลังจากนั้นคณะอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ได้เข้านมัสการพระครูสมุทรเสนาสุวิชโย เจ้าอาวาสวัด เชียงโฉมตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่พระครูสมุทรเสนาสุวิชโยเจ้าอาวาสได้กล่าวให้พรรวมทั้งแนะนำหลักการทำงานให้กับคณะผู้บริหารของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ที่เข้าขอพรในครั้งนี้ ต่อมาคณะอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ได้เดินทางไปยังวัดพระธาตุดอยสะเก็ดอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ เข้านมัสการพระโพธิรังสีเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสะเก็ดเพื่อขอพรเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ทางนี้เจ้าวาดวัดพระธาตุดอยสะเก็ดได้กล่าวให้พรคณะอธิการบดีของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่และยังได้มอบวัตถุมงคลรวมทั้งร่วมถ่ายภาพเป็นที่ระลึก ต่อมาคณะอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ได้เดินทางไปยังวัดเจ็ดยอดตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เข้านมัสการพระเทพปริยัติรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เจ้าวาดวัดเจ็ดยอดเพื่อนมัสการและขอพร เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่พุทธศักราช 2557 ทั้งนี้พระเทพปริยัติรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ยังได้กล่าวให้พรคณะอธิการบดีรองอธิการบดีรวมทั้งคณะผู้บริหารที่ร่วมเดินทางไปในครั้งนี้ หลังจากนั้นคณะอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ได้เดินทางไปยังวัดเจดีย์หลวงวรวิหารตำบลศรีภูมิอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เข้านมัสการพระราชเจติยาจารย์เจ้าวาดวัดเจดีย์หลวงวรวิหารพร้อมทั้งยังได้หารือถึงโครงการทอดผ้าป่าก่อสร้างองค์พระมหาเจดีย์ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่กำลังก่อสร้างแต่ยังไม่แล้วเสร็จประมาณเดือนธันวาคม 2557 ที่จะถึงนี้ ก่อนที่คณะอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่จะได้เดินทางกลับยังมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับ ส่วนสถาบันภาษาศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ก็ได้ประชุมคณะกรรมการเพื่อหารือถึงผู้ทรงคุณวุฒิปราชญ์ชาวบ้านป่าล้านนาครับที่จะเข้ารับรางวัลเพชรราชภัฏเพชรล้านนาประจำปีนี้ครับ ที่ห้องเอื้องสายม่านพระอินทร์ชั้น 2 อาคารเทพรัตน์ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุชานาถสิตานุรักษ์ผู้อำนวยการสถาบันภาษาศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการในการสรรหาและคัดเลือกบุคลากรครูภูมิปัญญาท้องถิ่นเพื่อประกาศยกย่องชูเกียรติเป็นเพชรราชภัฏเพชรล้านนาโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสรรหาภูมิปัญญาปราชญ์ชาวบ้านและบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญทางด้านศิลปะวัฒนธรรมในสาขาวิชาต่างๆเพื่อประกาศยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นเพชรราชภัฏเพชรล้านนาอันเป็นกิจกรรมที่ได้ดำเนินการจัดขึ้นต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี และในปีนี้เป็นปีที่ 12 ของการดำเนินการซึ่งก็มีผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อเข้ารับการพิจารณาคัดเลือกทั้งสิ้นจำนวน 17 ท่านด้วยกันและจะได้มีการประกาศผลการคัดเลือกในเร็ววันนี้ครับ โดยหลังจากการประกาศรายชื่อก็จะได้จัดให้มีพิธีการมอบรางวัลเพชรราชภัฏเพชรล้านนาแก่ผู้ที่ผ่านการคัดเลือกดังกล่าวในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2557 ที่ห้องพุทธศาสตร์ชั้น 4 อาคารสถาบันล้านนาศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่อีกทั้งภายในงานก็จะได้จัดให้มีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมและมีพิธีที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือพิธีการกินอ้อพญาซึ่งได้รับพระเมตตาจากพระครูอดุลศิลกิจเมตตามาเป็นองค์ประธานสงฆ์ในการประกอบพิธีในครั้งนี้ครับ ส่วนสาขาวิชาสาธารณสุขชุมชนมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้มาศึกษาการจัดการเรียนการสอนของสาขาวิชาสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ด้วยเหตุผลที่ว่าสภาพบริบทของชุมชนที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาและที่จังหวัดเชียงใหม่มีสภาพคล้ายคลึงกันนั่นก็คือเป็นสังคมของเกษตรกรรมและสังคมอุตสาหกรรมครับ ที่ห้องมินิเธียเตอร์ชั้น 4 อาคารเทคโนโลยีสารสนเทศมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่คณะคณาจารย์และนักศึกษาจากสาขาวิชาสาธารณสุขชุมชนคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาจังหวัดอยุธยากว่า 80 คนครับได้เข้ามาศึกษาดูงานในโอกาสเข้าเยี่ยมชมและศึกษาดูงานกระบวนการจัดการเรียนการสอนของสาขาวิชาสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ซึ่งก็มีหัวหน้าสาขาวิชาคณาจารย์ของสาขาวิชาสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ให้การต้อนรับและบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอน ทั้งนี้อาจารย์ขวัญสิริทองพูนครับท่านเป็นหัวหน้าสาขาวิชาสาธารณสุขชุมชนมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการมาศึกษาดูงานในครั้งนี้ว่าทางสาขาวิชาได้นำนักศึกษามาเปิดกระบวนทัศน์การเรียนรู้นอกสถานที่โดยเฉพาะที่จังหวัดเชียงใหม่ที่มีปัญหาทางด้านสาธารณสุขที่จะมีลักษณะคล้ายคลึงกันกับที่จังหวัดอยุธยาเพราะเป็นสังคมเกษตรกรรมเช่นกันและก็มีปัญหาสุขภาพของผู้สูงอายุเป็นอย่างมากครับ โดยสาขาวิชาได้ให้ความสำคัญต่อการพัฒนาบัณฑิตทางด้านสาธารณสุขก่อนที่จะออกไปดูแลสุขภาพของผู้คนในชุมชนโดยเฉพาะผู้สูงอายุต่อไปทางนี้นอกจากการศึกษาดูงานที่สาขาวิชาสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่แล้วสาขาวิชาสาธารณสุขชุมชนมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาก็จะได้ไปศึกษาดูงานด้านจิตเวชและสุขภาพจิตที่โรงพยาบาลประสาทเชียงใหม่ต่อไป ทางคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับได้จัดการประชุมสัมมนานักศึกษาระหว่างฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูประจำภาคการศึกษาที่ 2 ปีการศึกษา 2556 ที่ผ่านมาครับ ที่ลานกิจกรรมศาลาร่มโพมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่รองศาสตราจารย์ดร.เกตมณีมากมีคณบดีคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในการจัดอบรมสัมมนานักศึกษาระหว่างฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2556 เพื่อให้ข้อมูลและความรู้แก่นักศึกษาที่จะสำเร็จการศึกษาในชั้นปีที่ 5 ซึ่งภายในงานครับได้รับเกียรติจากวิทยากรที่มาบรรยายให้ความรู้แก่นักศึกษาได้แก่คุณยงยุทธแสนใจพรหมนักวิชาการงานทะเบียนและประมวลผลมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ที่ให้เกียรติเดินทางมาบรรยายพิเศษในเรื่องของการเตรียมตัวก่อนสำเร็จการศึกษา อาจารย์ดร.คีรีมาศโกไสยพิพัฒน์รองคณบดีคณะครุศาสตร์ฝ่ายวิชาการของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ที่ให้เกียรติเดินทางมาบรรยายเรื่องกระบวนการในการฝึกปฏิบัติการวิชาชีพครูและการยื่นขอขึ้นทะเบียนรับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูรวมทั้งรองศาสตราจารย์ประวัติพื้นผาสุขประธานศูนย์ฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูได้มาบรรยายให้ความรู้ในข้อปฏิบัติของนักศึกษาระหว่างการฝึกปฏิบัติการวิชาชีพครูครับ ความร่วมมือกันระหว่างมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่และสถาบันการศึกษาในอเมริกาครับมหาวิทยาลัยแซมฮูสตันสเตทได้ส่งนักศึกษาแลกเปลี่ยนมาศึกษาทางด้านวัฒนธรรมที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับซึ่งได้มีพิธีปัจฉิมนิเทศและมอบเกียรติบัตรให้กับนักศึกษาตามโครงการแลกเปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ที่ลานกิจกรรมศาลาร่มโพมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่รองศาสตราจารย์ดร.ประพันธ์ธรรมชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดการปัจฉิมนิเทศและให้โอวาทแก่นักศึกษาตามโครงการแลกเปลี่ยนทางด้านภาษาศิลปะวัฒนธรรมจากมหาวิทยาลัยแซมฮูสตันสเตทสหรัฐอเมริกาพร้อมทั้งยังได้มอบเกียรติบัตรแก่นักศึกษาตามโครงการนี้ซึ่งโครงการนี้ครับเกิดขึ้นโดยความร่วมมือกันระหว่างมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่กับมหาวิทยาลัยแซมฮูสตันสเตทสหรัฐอเมริกาและในปีการศึกษา 2556 ที่ผ่านมาครับมีอาจารย์และนักศึกษาเดินทางมาแลกเปลี่ยนภาษาและวัฒนธรรมไทยอย่างมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่จำนวนทั้งสิ้น 18 คนมีระยะเวลาในการศึกษาเป็นเวลา 1 เดือนซึ่งการเดินทางมาศึกษาแลกเปลี่ยนทางด้านวัฒนธรรมและภาษาในครั้งนี้ก็ได้สร้างความประทับใจให้กับคณาจารย์และนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยแซมฮูสตันสเตทเป็นอย่างยิ่งซึ่งภายในงานครับก็ยังได้จัดให้มีกิจกรรมการแสดงเพื่อแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมของนักศึกษาจากทั้งสองมหาวิทยาลัยเช่นการแสดงชุดระบำตาลิกิปัสโดยนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยแซมฮูสตันสเตทการระบำตาลิกิปัสเป็นการแสดงระบำพื้นเมืองของทางภาคใต้ประเทศไทยที่ใช้พัดประกอบการแสดงเป็นต้นโดยหลังจากการเดินทางมาแลกเปลี่ยน ทางภาษาและศิลปะวัฒนธรรมของมหาวิทยาลัยแซมฮูสตันสเตทเสร็จสิ้นลงก็จะได้เดินทางกลับไปพร้อมกับนักศึกษาไทยจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่2คนครับ ได้แก่นายวีระดลชัยสุวรรณนักศึกษาชั้นปีที่ 4 หลักสูตรภาษาอังกฤษระหว่างประเทศวิทยาลัยนานาชาติและนางสาวบุษยามาศติยานินนักศึกษาชั้นปีที่ 5 หลักสูตรภาษาอังกฤษคณะครุศาสตร์ที่จะได้มีโอกาสไปศึกษาแลกเปลี่ยนทางด้านภาษาศิลปะและวัฒนธรรมอย่างมหาวิทยาลัยแซมฮูสตันสเตทสหรัฐอเมริกาเป็นเวลา1ภาคการศึกษาต่อไปครับนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของทันข่าวราชภัฏเชียงใหม่ประจำสัปดาห์นี้ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมครับทันข่าวราชภัฏเชียงใหม่กลับมาพบกับคุณผู้ชมเป็นประจำทุกสัปดาห์ทางสถานีโทรทัศน์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ CMRUCHANNEL ครับรวมทางช่อง VTV Cable TV ของคนเชียงใหม่วันนี้ผมสยมภูอโนพร้อมทีมข่าวทุกคนจากลากันไปก่อนพบกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ